ทำไมสมัยนี้จอคอมพิวเตอร์ถึงสำคัญ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะเรามีแต่โน้ตบุ๊กแต่ไม่มีจอคอมยังไงล่ะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขยายความลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ เรามีโน้ตบุ๊กแต่ว่าถ้าเราได้ลองทำงานกับจอที่มันใหญ่กว่า กว้างกว่า พิมพ์งานสะดวกกว่า ยิ่งสำคัญถ้ามี สอง จอเนี่ยบอกเลยว่าถอยกลับไปใช้สิ่งแบบเดิมๆไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าจอหนึ่งอาจจะไว้แชทคุยกับลูกค้า อีกจอหนึ่งเนี่ยเอาไว้ทำงานเอกสารทำ present ต่างๆ เพราะฉะนั้นจอถึงมีความสำคัญลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดต้องบอกเลยค่ะ ซึ่งวันนี้จอที่เราจะมาแนะนำกันก็คือตัวนี้เลย Dell UZ สองสองหนึ่งห้า H นะคะ เป็นจอความกว้างขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นความคมชัดระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ไฮไลท์อยู่ที่ราคา ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท และแอบกระซิบด้วยว่าเดี๋ยวท้ายรายการมีราคาพิเศษกว่านี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะจุดเด่นของมอนิเตอร์รุ่นนี้นะคะ ก็คือเป็นจอมัลติมีเดียครบวงจร มีทั้งกล้องเว็บแคมนะคะ แล้วก็มีไมโครโฟนอยู่ สอง ตัวตรงนี้ด้วย รับเสียงได้ ด้านล่างเป็นลำโพง ห้า วัตต์ สอง ตัวทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานวิดีโอคอลหรือว่า cast วิดีโอต่างๆ ได้ทันที โดยไม่ต้องซื้อเว็บแคมหรือว่าลำโพงแยกมาเพิ่มอีกนะคะ มาดูที่กล้องเว็บแคมเนี่ยความละเอียด สอง ล้าน รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี แล้วก็สามารถเซลฟี่ได้ด้วยแน่นอนหันหน้าเข้าหาเรานะคะ ซึ่งจากการทดสอบวิดีโอคอลเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ให้ภาพที่คมชัด เสียงส่งออกไปก็ดังชัดเจนนะคะลำโพงที่มากับจอเนี่ยเสียงเบสเขาค่อนข้างน้อย ถ้าชอบแบบตุบตุบตุบหน่อยก็อาจจะต้องไปซื้อลำโพงแยกนะคะ อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากมอนิเตอร์ทั่วไปนะคะ คือจอ Dell UZ สองสองหนึ่งห้า H ตัวนี้เนี่ยเป็นจอแบบด้านค่ะ โอเคสีสันอาจจะดูไม่โดดเด้งเท่ากับจอกระจก แต่เหมาะมากๆ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยากจะหนีแสงสะท้อนจากกระจกที่แบบโอ้โหชอบแยงตาคนที่ต้องเล่นคอมเยอะๆ หรือว่าช่างตัดต่อเนี่ยนะคะ จะต้องบอกว่าจอด้านเนี่ยตอบโจทย์มากกว่า รวมไปถึงเป็นจอแบบ ไอ พี เอส ด้วยนะคะ ให้มุมกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา ไม่ว่าจะมองจากมุมบนล่างซ้ายขวาสีสันสดใสภาพคมชัดเหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้มาดูรอบๆจอกันบ้างนะคะ จอ Dell UZ สองสองหนึ่งห้า H ตัวนี้เนี่ยดีไซน์เรียบง่ายค่ะ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้เลย แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบสัมผัสนะคะ ก็จะมีทั้งเปิดเสียงปิดเสียง เพิ่มเสียงลดเสียง กดเมนู หรือว่ารับโทรศัพท์ในกรณีที่เราลงโปรแกรมที่สามารถรองรับการกริ้งกร้างโทรศัพท์ได้อีกด้วยค่ะ ทีนี้มาดูข้างๆตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ก็จะมีแจ็คหนึ่งแจ็คนะคะ เป็นแจ็คขนาด สามจุดห้า มอมอ ไว้เสียบหูฟังพร้อมไมค์ที่ใช้กับสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ เสียบเข้าไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลยค่ะ ด้านหลังค่ะก็มีพอร์ตเชื่อมต่อมากมายนะคะ ตั้งแต่ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต วี จี เอ หนึ่ง พอร์ต Display Port อีก หนึ่ง พอร์ต แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ตค่ะ เอาไว้เสียบอุปกรณ์ใช้งาน แล้วก็ช่องส่งสัญญาณ ยู เอส บี กลับไปยังคอมพิวเตอร์ เพื่อเชื่อมต่อไมโครโฟน แล้วก็เว็บแคมอีก หนึ่ง ช่องด้วย ก็ถือว่าจอ Dell UZ สองสองหนึ่งห้า H เหมาะกับคนที่พื้นที่น้อยๆ ทำงานออฟฟิศอะไรแบบนี้ แล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการแสงสะท้อนเข้าตามากๆ และที่สำคัญเรื่องของงบประมาณค่ะ ราคาเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้แบไต๋ Best Buy เรามี Special Deal ให้กับคุณผู้ชมแบไต๋โดยเฉพาะนะคะ เราขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ราคาพิเศษเลยนะคะ ถ้าสนใจสามารถดูรายละเอียดที่ปุ่มด้านล่าง แล้วก็ราคาค่าจัดส่ง สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ แปลว่าใครอยากสอยเอาไปอยู่บ้านประหยัดที่ฝาก Dell ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ